ติ๊กมองว่ามันเป็นเรื่องของการเอาคนเสียชีวิตมาหากินแล้วอะ มันได้มันมีคนได้ไง อีกอย่างหนึ่งถ้ากลับไปแก้ได้ก็ควรจะอยู่
คือถ้าย้อนเวลากลับได้
ควรจะ อยู่ <laughs> อยู่ยันเช้าไม่มีฆาตกรรมไม่มียันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีจะด่าไปอีกสามร้อยปีก็คือไม่มี มาถามมาเม้นอีกสามร้อยปีก็ไม่มีอืมนี่มองกล้องเลยนะไม่มีความลับไม่มีแล้วพูดไปหมดแล้วคอแห้งแล้วจ้า
ข่าวสดจุดเกิดเหตุได้คุยกับกระติกแบบ Exclusive เธอเปิดใจถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะอยู่ถึงเช้า ย้ำถึงแม้เวลาผ่านไปกี่ปีก็ยืนยันมันคืออุบัติเหตุ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
แล้วพอสุดท้ายแล้วที่บังแจ๊กก็มาสารภาพว่าอ่ะทั้งหมดทั้งปวงคือคุณแม่เป็นคนส่งโทรศัพท์ไปให้
ค่ะ
รวมถึงคลิปที่ปล่อยหรือภาพที่ปล่อยออกมาต่างๆได้รับการอนุญาตจากคุณแม่ ติ๊กเองตกใจไหมว่าเฮ้ยมันเป็นคุณแม่คุณแม่อนุญาตอย่างนั้นได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ตกใจแต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะเขาอาจจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งก็ได้ไง ส่วนเดียวรูปโมมีกี่ล้านรูปมีกี่ร้อยรูปวันเดียวก็ห้าร้อยละ คิดว่าคนอ่ะสมมุตินะเป็นคนสูงอายุแล้วเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะไถไปสักพักก็อาจจะเบื่อแล้วก็ได้เหมือนติ๊กอ่ะ เล่นโซเชียลอ่ะไถสองทีสามทีก็เลิกไถแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูใหม่อะไรเราไม่รู้ไงเราไม่รู้สไตล์การใช้เลย อาจจะอาจจะเห็นหมดแล้วก็ได้ เราแต่เราก็ต้องคิดเผื่อว่าแกอาจจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งก็ได้หรือแกอาจจะเห็นแล้วแกรู้สึกว่าก็เซ็กซี่ดีไม่รู้ไม่กล้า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 ฟันธงตรงนี้เอออาจจะเห็นหรือเห็นทั้งหมดหรือไม่เห็นทั้งหมดก็เป็นได้บางใจเขาอาจจะพูดมาก็ได้อ้างคุณแม่ว่าคุณแม่เห็นหมดแล้วก็เป็นได้อะมันเป็นไปได้หมดเลยถูกไหมเอออันนี้เราก็ต้องคิดหลายๆทางด้วยบางทีคือเราไปโชะเลยคืออยากให้แบบ
อืม
คุณแม่เป็นคนพูดเองอะไม่ใช่คนอื่นพูดออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เออหรือการสอบสวนสรุปแล้วก็คือเห็นแล้วอนุญาตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยมันคือการสื่อสารของคนคนเดียวมุมเดียวอะไรเงี้ย ประมาณนี้อันนี้ในความคิดติ๊กนะคนอื่นจะคิดยังไงติ๊กไม่รู้อ่ะเออยังไม่ได้อยากไปตัดสินโชะถามว่าอ่าเสียความรู้สึกไหมเสียเพราะว่าตอนแรกเขาโบยมาที่ติ๊กเออแล้วตอนหลังก็คืออ่ะโบยไปที่ทนายเดชาแต่ก็สัญชาตญาณการเอาตัวรอดไหม เขาอาจจะไม่ใช่คนซับซ้อนก็ได้อันนี้ไม่ได้ปกป้องนะแต่พูดให้คิดว่าแบบอาจจะไม่ใช่คนซับซ้อนก็ได้ไปตรงไหนไปได้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็เป็นได้อะนึกออกใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่สถานการณ์คับขันนะไม่จ่อแล้วว่าจะพูดอะไรดีนึกออกใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยติ๊กติ๊กมองอย่างนั้นนะติ๊กไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงเออจ้ะ
อย่างล่าสุดบางแจ๊กก็มาบอกว่ามันเป็นความผิดของกระติกกันแหละที่ไปเปิดภาพนั้นต่อหน้าสื่อ
อืม ถามว่าเป็นความติกไหมไม่ติกอยากเปิดเผยตัวตนคนนี้ทุกคนตรงนั้นน่ะอยากเห็นหมดเหมือนติกนั่นแหละใครเพราะว่าเขาตั้งใจจะสัมภาษณ์ติกอยู่ตอนนั้นน่ะแล้วโทรมาพอดีเออก็ขอบคุณพระเจ้าตอนนั้นนะให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ไม่งั้นติกจะเป็นแพะรับบาปอีกแล้วอะถูกไหมทุกอย่างมันถูกเปิดเผยในวงที่แบบมีพยานอยู่เต็มไปหมดว่ามันไม่ได้เป็นการแบบ set up หรืออะไรขึ้นมาเขาตั้งใจเขาตั้งกล้องอยู่แล้วเราตั้งใจจะเดินเข้าไปแล้วโทรมาพอดีเราก็โชว์ไงเฮ้ยก็เพื่อนเราตายไปแล้วแล้วใครโทรมาหาเราอะถูกป่ะ
อืมอืม
เออก็ให้ดูเฮ้ยนี่มันโทรมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊กรับเลยพี่ติ๊กรับเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นภาพอย่างที่เห็นว่าแบบเฮ้ยก็กดรับพอกดรับปุ๊บมันเป็นภาพที่เราไม่ได้คาดคิดอะก็รีบกรี๊ดแล้วก็ปิดเลยถามว่าจำรายละเอียดภาพบอกได้ว่าเป็นภาพที่ไม่ควรเอามาเปิดแต่ว่ารายละเอียด detail ต้องให้คนอื่นช่วยพูดเพราะว่าเราช็อกมากเหมือนกันเราก็รีบกดปิดไง
แต่ติกไม่เคยเห็นภาพพวกนั้นมาก่อนด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เคยเราไม่รู้หรอกว่าเขาถ่ายแบบว่าอะไรบ้างเพราะว่าอยู่คนละบ้านเอออยู่คนละบ้านมาสามสี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็เจอกันไปมาหาสู่แต่ว่าคลุกคลีแบบว่าโหรู้ทุกอย่างในชีวิตทุกซอกทุกมุมโหเข้าห้องน้ำตอนไหนฉันมันไม่ใช่ไง
เพราะมันก็จะมีคำถามตามมาบางแจ๊กก็บอกว่าแตงโมเป็นคนชอบถ่ายภาพตัวเองในทำนองแบบนี้
เออ อืม อืม
ชอบอัดเสียงอะไรแบบนี้ในฐานะที่เราก็เป็นคนใกล้ชิดเขาในระดับหนึ่งเราพอจะรู้ว่าแตงโมจริงๆมีพฤติกรรมแบบนี้ไหมหรืออะไรยังไง
อืม อืมเป็นติกก็ถ่ายนะ <laughs> โทรศัพท์ฉันบ้านฉันชุดฉันตัวฉันก็ถ่ายเป็นเรื่องปกติไม่อันนี้ไม่แปลกใจที่จะมีอยู่เออแล้วเป็นคนแซ่บเป็นคนเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งพฤติกรรมถามว่ารู้ว่าเขาถ่ายไหมไม่แต่ความเป็นไปได้มีไหมมีเพราะที่ผ่านมาเขาก็ถ่ายปกอะถ่ายแม็กซิมถ่ายอะไรต่างๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะเออแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณไม่ควรเข้าไปดูของเขาบางแจ๊กคุณเป็นใครคุณได้ของเขามาแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูลึกถึงขนาดนั้นไหมควรจะเข้าไปดูแชทที่เขาคุยกับคนนู้นคนนี้เอาแชทแบบที่เขาแบบว่าทะเลาะกับแฟนหรืออะไรเงี้ยออกมาซึ่งติกว่ามันเป็นไม่สมควรมันอยู่ที่สามัญสำนึกของคนมากกว่า
อืม
ถูกไหมเราได้มาเฮ้ยเราเห็นแล้วอะเราก็ถ้าอยากจะสืบจริงๆก็ดูเฉพาะที่จะสืบสิ
อืม
ถูกไหมแค่วันนั้นอะคุณไปค้นอย่างอื่นทำไมจนรู้ลึกมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ได้อะเออติกมองว่ามันมันไม่ใช่แล้วมาโทษติกอย่างเงี้ยเออคุณมีปากคุณโทษได้แต่คุณก็ต้องถามตัวเองว่าคุณทำแบบนี้มันถูกไหม
อืม
ถูกไหมแล้วเราจะรู้ไหมว่าฉันควรจะเปิดไหมไม่เปิดไหมเพราะว่าอะสมมตินะถ้าติกเปิดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นอะไรอะส่งคลิปทำร้ายกันมาขู่แล้วถูกไหมแต่จริงๆมันใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่ก็เรื่องบอกแล้วขอบคุณพระเจ้าที่มีพยานอยู่ตรงนั้นหมดเลยไม่งั้นคนที่แย่คือใครอีกแล้วทุกเรื่องทุกเรื่องเลยค่ะเนี่ยประมาณนี้
อืม
วันนั้นเขาอาจจะทำให้ผิดแผน
อืม
ผิดแผนของใครหลายๆคนนะ
อืม
ติกขอใช้คำว่าใครหลายๆคน
ทำไมถึงเชื่อว่ามีใครหลายๆคน
อ่าไม่ไม่ไม่มีทางคนเดียวทำได้อะไรหลายๆอย่างแต่ไม่ได้ขอพูดอ่ะมันเป็นความ เอาเป็นว่าเราคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอน
อืม
ไม่ทำคนเดียวอยู่แล้วแม่ยังส่งไปเลยเป็นสองคนแล้วเนี่ยเห็นไหมถูกไหมคนอื่นอีกหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะมีมากกว่านั้น
อืม
เราดูสถานการณ์กันเอาเองอันนี้บอกนะถ้าใช้สติดีๆดูดีๆพิจารณาดีๆเราจะมองเห็นแต่ถ้าเราแบบใช้อารมณ์อ่ะเออเรื่องใหม่มาก็จบอ่ะแล้วมันมันมันก็จะมันก็จะเป็นเหยื่อเขาไปเรื่อยๆอ่ะก็โกรธนะมันต้องโกรธอยู่แล้วอะต้องโกรธอยู่แล้วถ้ามาช่วยโดยสุจริตใจโอเคเข้าใจได้นะ
อืม
แต่อันนี้ไม่ไม่ได้ช่วยโดยสุจริตใจแล้วค่ะมันเป็นเป็นเรื่องอื่นแล้วอะถูกปะมันเกี่ยวอะไรกับคดี
อืม อืม
เรื่องรูปเขาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวอะไรกับคดีแล้วมีการแบบข่มขู่จะไม่ให้มีที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยเออคุณทำเพื่ออะไรอะ
กระติกไม่กลัวว่ามันจะมีอะไรออกมามากกว่านี้ใช่ไหม กลัวไหมจริงๆแอบกลัวไหม
เป็นห่วงมากกว่าไม่ได้กลัวหรอกใช้คำว่าเป็นห่วงกลัวไม่กลัวทั้งนั้นแหละเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดคนที่เอามาเปิดเผยกับคุณอ่ะต้องกลัวถูกป่ะเออติดคิดอย่างนี้แล้วอะแล้วเราไม่ได้ผิดอะไรอะทำไมเราต้องหงอต้องอะไรอย่างนี้แล้วยิ่งหงอคุณก็ยิ่งมามายุ่งวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นถูกไหมเราเป็นผู้ถูกกระทำเราต้องลุกขึ้นมาสู้ดิพอสู้กลับอะก็ยังไม่จบอีกเออมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาอีกอะไรเงี้ยติก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ทำไม่ได้กลัวหรอกแต่แค่กังวลหรือเป็นห่วงภาพลักษณ์หรืออะไรต่างๆของเพื่อนมากกว่าซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วเออก็เขาไปอยู่กับพระเจ้าแล้วว่าเขาไปอยู่บนดินแดนสวรรค์แล้วอะมองลงมาโอ้โหเขายังเห็นแบบวุ่นวายอยู่กับเรื่องของเขาอยู่เลยอะถูกไหมเขาควรจะสงบอะเออประมาณนั้นอะติกมองว่ามันเป็นเรื่องของการเอาคนเสียชีวิตมาหากินแล้วอะเออมาใช้แสวงหาผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ทางหนึ่งอะมันได้มันมีคนได้ไงคนเสียคือใครคนเสียชีวิตไปแล้วนะถูกไหมยังติดกันมันเสียจนไม่มีจะเสียแล้วตอนเนี้ยเออมานี้มากกว่าแต่ติกแบบเออเป็นเป็นเป็นห่วงเพื่อนมากกว่าเออก็อยากจะทำหน้าที่เพื่อนให้ดีที่สุดแหละเออประมาณนี้ในการแบบแบบเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องชื่อเสียงเรื่องอะไรต่างๆอ่ะ
มันมีภาพของแตงโมกับปอที่อยู่บริเวณหัวเรือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางคนเอาไปตีความว่านั่นน่ะกำลังทะเลาะกันอยู่อะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ย อันนี้ก็ติดเคลียร์ให้ฟังหน่อยว่าจริงๆภาพนั้นหรือเหตุการณ์ที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะมันคืออะไร
อืม อืม ค่ะ ไม่มีการตีกันภาพก็ไม่ใช่ตีกันเท้ายืนอะยืนอยู่บนเรือยืนคนเดียวเดี๋ยวมันก็จะแบบอะติกคิดว่าก็พิงอะยืนเท้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเมื่อวานที่พูดออกไปในโฟนอินอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบจะเล่ามูดให้ฟังเฉยๆว่ามันสบถกันทั้งทางอะเฮ้ยมึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีสำนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของอู่หรือว่าคุณฮิปโปแล้วเขาก็อธิบายว่าแบบปกติก็เป็นสบถอยู่แล้วอะถ้ามาฟังหลังกล้องติดกับโมคุยกันนี่ยังคิดว่าทะเลาะกันนะจริงๆไม่ใช่นะคุยกันรสชาติอรรถรสมากแล้วก็คำหยาบคือคำสร้อยอะเพราะฉะนั้นกับปอก็เหมือนกันเขาสนิทกันเขาสนิทกันมากจนแบบ ดีคำหยาบคำดีคำหยาบคำอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแต่บางทีแบบพอพูดออกไปอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งว่าทำไมถึงไม่อยากพูดกับนักข่าวหรือสำนักข่าวหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นึกออกใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปตีความหรือจะพาดหัวอันนี้เป็นทาง marketing แล้วกันเรียกแขกอะเข้าใจไหมตีหัวเข้าบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นศิลปะของทางทางข่าวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันก็จะไม่จบบางทีคนมาอ่านแล้วก็ ไปอย่างนั้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นดาบสองคม เออซึ่งมันก็มีข้อดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะคือเรา ชี้แจงบ้าง เพราะที่ผ่านมาเราเงียบมันก็คือลบมาตลอดเลยถูกไหมในเมื่อเงียบแล้วก็ลบอ่ะก็ก็ก็ชี้แจงความจริงบ้างคนจะได้เข้าใจบ้างอ่ะ จากเราเองอย่างเงี้ยค่ะเออที่ไม่ใช่ไปตีความกันเอาเองอะไรเงี้ยประมาณนี้ ซึ่งติ๊กมองว่าทุกวันเนี้ยที่เราพังกันมาตอนเนี้ยนะ คนบนเรือนะเพราะว่ากลัวนักข่าวนี่แหละ เออกลัวกันไปเองอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงจะตอบยังไงจะบอกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเออ มันเป็นเพราะอย่างนี้ไปปั๊มก็คือหนีนักข่าวนะไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงไม่ได้ไปวางแผนนะเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยวนักข่าวมาลุมแค่นี้เลย
ถ้าย้อนกลับไปพี่ถามหนึ่งวันนั้นเราตัดสินใจผิดไหมถ้าสมมติเราเลือกที่จะเผชิญหน้านักข่าวในวันนั้นเรื่องมันอาจจะไม่มาไกลหรือมาในทิศทางนี้แบบวันนี้ก็ได้
อืม จบแล้วค่ะ จริงๆเพราะว่าพูดกันตลอดว่าโอ้โหพลาด ถ้ามีคนสักคนที่มีสติอยู่ตรงนั้นน่ะคือห้าคนไม่มีใครมีสติเลยสักคนหนึ่งสติแตกต้องใช้คำนี้ก็ได้นะสติแตกโหลนกันไปหมดเลยอะเพราะว่ามันยังไม่อยากจะเชื่อมันเกิดอะไรขึ้นน่ะถูกไหม ซึ่งณวันนั้นอย่างตอนติกมีพี่โบอยู่แล้วอะโอเคมันมีคนที่เราแบบ trust น่ะอยู่ตรงอู่อะเราก็เลือกที่จะอยู่กับ สถานการณ์ตอนนั้นแต่อยู่ตรงนั้นกล้องไม่มีสักตัวคนมันก็จะเลยคิดว่าแบบกลับบ้านแต่ถามว่าอยู่ไหมอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ช็อตที่วนเรือหาเฮ้ยเราวนหากันสามชั่วโมงแต่ประเด็นข่าวไม่เอามาเล่นเลยเพราะเขาไปยึดติดกับคำพูดแม่ที่บอกว่าหนีกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ถูกไหมมันเป็น negative แล้วมันเป็นโอ้โหได้ impact มากเลยกับคำนี้จนกลายเป็นแบบคำด่าจนถึงทุกวันนี้เออว่าเพื่อนตายกลับบ้านอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งณตอนนั้นอะดีที่สุดสำหรับพวกเราอะมันทำดีที่สุดแล้วณตอนนั้นสถานการณ์แบบนั้นแต่ถามว่ามันก็เป็นบทเรียนว่าต้องตั้งสติ ซึ่งติกมองว่าก็ให้อภัยตัวเองนะกับวันนั้นเพราะว่า ไม่มีสติอะไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยตกใจแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน เราก็เลยไม่จมอยู่กับตรงนั้นไงมันเลยก้าวข้ามออกมาได้นึกออกใช่ไหมคะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้จะทิ้งหรืออะไรทางใดๆทั้งสิ้นแต่เราอยู่ในอย่างที่บอกเราอยู่หลังกล้องอะ คนไม่เห็นไงถูกไหมทั้งๆที่มันก็มีอะ อะไรนะกล้องวงจรปิดตามมาเราก็เห็นว่าติกก็อยู่ที่อู่อะไรเงี้ยอยู่จนสุดแล้วอะ สุดแล้วจนแบบโอ้โหเหนื่อยล้าแล้วก็แบบโอ้ยอยาก กลับมาบ้านโมอย่างที่บอกอะมารอมาเจอลูกมาอะไรเงี้ยเผื่อแบบเออเขากลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นฟุ้งอะตอนนั้นอะเข้าใจใช่ป่ะเออแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้ากลับไปแก้ได้ก็ควรจะอยู่
คือถ้าย้อนเวลากลับได้
ควรจะ อยู่ <laughs> อยู่ยันเช้า จะได้ไม่มีข้อคอรหาแล้วก็แบบเออเนี่ยอย่างที่บอกเออเออว่าแบบก็ควรจะอยู่ยันเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ณตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรแบบนี้มันตื้นๆแค่นั้นเองก็ตามสถานการณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่มีนะ เพราะว่าการชวนไปลงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น good vibe ไง ถูกไหมเจตนาดีทุกอย่างมันไม่มีอะไรแอบแฝงอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแล้วแล้วเขามีความสุข ไปย้อนดูคลิปอ่ะเขามีความสุขมาก คลิปกลับมาบ้านยังร้องห่มร้องไห้ แต่คนไม่เห็นไง ตอนติกร้องไห้ถูกไหมโอ้โหร้องใครบอกว่านอนอ่ะโอ้หนีกลับบ้านนอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ แต่คุณจะด่าก็โอเคเข้าใจเพราะคุณไม่เห็นกับตาไงถูกไหมเออเราไม่ชอบร้องไห้ต่อหน้าสื่ออยู่แล้ว ด้วยบุคลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะแบบขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอโทษเนี้ยแหละที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายจนถึงตอนนี้นะทำให้พัวพันไปถึงโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยวันนั้นเจอสื่อก็อาจจะจบไปแล้วก็ได้
จริงๆเนาะ
<laughs> ใช่ใช่พี่พี่พี่ฟิกมันคืออย่างนั้นเลยอ่ะเออพี่โทรมาหนูยังแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลือกรับเฉพาะสาย แต่บางสายรับก็เป็นปัญหานะ <laughs> เออ อย่างที่เราเห็นกันอะไรเงี้ยเออประมาณนี้
อืม
อย่างในฐานะเพื่อนนะคะ
และ
ถ้าตอนนี้อยากจะปกป้องพี่แตงโมได้เราสามารถทำอะไรได้หลังจากนี้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ประเด็นดราม่ามันค่อนข้างเยอะมากๆ
อืม ก็อยากให้เขาหยุดเถอะค่ะ เออ ส่งคืนมาเหอะ หรือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วยทางคดีได้ก็ช่วยเฉพาะทางคดี เรื่องอื่นอย่าไปแตะเลย เออ คุณจะขุด คุณจะอะไรเกี่ยวกับคดีนะ ทำไปเลย อันนี้คือ go on เต็มที่เลย เราไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวที่มันไม่ใช่ เออ อย่างรูปอะไรพวกนั้นมันเกี่ยวอะไรกับคดีไหมอะ ถูกไหม ก็จะขู่ติดก็ขู่ทางอื่นก็ได้ ถูกปะ ไม่เห็นจะต้องเอาอะไรพวกนี้ออกมาเลย แล้วผลเสียมันก็คือกับคนเสียชีวิตเองอะ เออ ประมาณนี้มากกว่า คือมันเป็นวิธีที่ไม่สะอาด ไม่สะอาดมากๆ คือคุณคุณทำให้มันสะอาดเถอะ ถูกไหม เออ อืม จบตรงไหนล่ะคะ มันจบเรื่องเดียว อุบัติเหตุ ติดอยู่บนเรือ ใครไม่เชื่อไม่เชื่อ ติกไม่สนใจแล้ว เพราะว่าเล่าไปหมดแล้ว อยู่ที่อย่างที่พวกคุณจะรับความจริงกันได้ไหม จะเลือกเชื่อเรื่องไหนอะ ติกอยู่กับความเป็นจริง ด่าด่าไปเถอะ ถูกไหม โดนสาป โอ้โห ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ลองคิดว่าคนบนเรือมันใช่ญาติติกไหมอะ ถูกไหม ติกต้องคิดถึงชีวิตจิตใจหรือว่าลูกหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ หลังจากเกิดเกิดเหตุแล้วนะ ทำไมเรายังโอ้โห ทุกวันนี้ยังมีคนทำไมไม่พูดความจริง แตงโมเขาดีกับเธอ โอ้ยเรารักเพื่อนอยู่แล้ว แล้วเพื่อนก็รักเรา เราอยู่กันมานาน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราเลือกที่จะเข้าข้างเพื่อนอยู่แล้ว มันก็มีคำถามเนี่ยทุกวันนี้จากเพื่อนคนนึงนะ ที่เขาไม่เข้าใจเรา อืม ทำไมมึงไปเข้าข้างพวกนั้นไม่อยู่ข้างแตงโม เอ้า แล้วมันมีข้างอะไรวะ ในเมื่อเหตุการณ์มันคือเหตุการณ์เดียวอะ ถูกปะ ก็ไม่ได้มีใครตั้งใจจะทำอะไร มันเกิดเหตุแบบสุดวิสัยที่มันเป็นอุบัติเหตุอะ เออ แต่ไม่เข้าใจสื่อ หมายถึงแบบดูข่าวอะไร มันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็เงียบไง พอเงียบเขาก็ยิ่งปักใจเชื่อเป็นแบบนั้น แล้วพอเราอธิบายเขาก็ไม่ฟังเราแล้วอะ ซึ่งพอไม่ฟังปุ๊บ ติกเลิกคุย มันเหนื่อยที่จะต้องมานั่งอธิบายงั้นก็เรื่องของคุณละ จริงนะ ใครมาแบบสมมติเราตั้งอธิบายปุ๊บมีคำขัดแย้งเลือกที่จะไม่เชื่อ แล้วมาถามทำไม
ถ้ามีธงในใจอยู่แล้วไม่ต้องมาถาม
ไม่ต้องมาถามแล้วเออคุณก็ว่าเราโกหกอยู่ดีถ้าอย่างนั้นก็เอาสุดแล้วแต่เลยก็อยู่ที่อยู่ที่ศาลน่ะว่าจะตัดสินว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออุบัติเหตุไม่มีใครตั้งใจไม่มีฆาตกรรมไม่มียันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีจะด่าไปอีก 300 ปีก็คือไม่มี มาถามมาเม้นอีก 300 ปีก็ไม่มีอืมนี่มองกล้องเลยนะไม่มีความลับไม่มีแล้วพูดไปหมดแล้วคอแห้งแล้วจ้า เออเนี่ยค่ะ <chuckles>